สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะเลาะป่าเลาะเดิมคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องปองปายจ้า ยายเอ็มเขาเขาป่าน ข้างๆบ้านข้างไห้ก่อนเด้อจ้ะ พี่พิกัดกับป่าบ้านน้องมิกจ้ะ ตำบลหัวขาอำเภอพุทธลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า เป็นหลูต่อกับยายจ้ะพี่น้องปองปายจ้ะ ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะจ้ะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่ พอล้างแหล่ดอกหนึ่งจ้า งามอยู่จ้ะ ดอกสองด้วยจ้ะนี่ พุ่นตัวงามเพิ่นเนาะจ้ะ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะนี่ งามอยู่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ตัวนี้จักสิได้บ่ได้เนาะบ่ได้ก็ ต้มไว้จ้ะพี่น้องโอ้นี่ดอกหนึ่งจ้ะ ต้มเปิดไว้เนาะจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เฮ็ดแดงเนาะจ้ะ เรื่องหาจ้ะพี่เนาะ พอล้างแดดสองดอกจ้า นี่จ้ะ งามงามอยู่จ้ะ ลูกขางรถจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะล้างซ้ำจ้ะพี่น้อง จ้ะ มีดอกเดียวตัวนี้บ่จ้ะ มื้อนี้เพิ่นบ่โผล่เลยบ่จ้ะ เพิ่นตกแห้งเนาะจ้ะพ้นมื้อใดก็ได้ เพิ่นเห็นดอกหนึ่งจ้ะเฮ็ดดอกห่างๆจ้ะ เพิ่นเห็นดอกหนึ่งเนาะจ้ะ อย่าว่าเพิ่นบ่โผล่เลยบ่มื้อนี้ บ่คือกระตกเบิดคืนเลยจ้ะพี่น้อง ยายว่าสิบ่มายายก็อยากมาคือเก่าคืนฮอดพี่น้องจ้า พ่อลังแหล่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง แม่นแดงหนาจ้ะ ตัวหนึ่งจ้ะ ฝนตกหลายไหวบ่จ้ะพี่น้อง ลังหาจนเมื่อยแล้วจ้ะก็บ่เห็นดอกก็สิได้แต่ละดอกเนาะจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ลงๆหน่อยจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เมื่อนี้ยายเข้าป่าสวย ฝนมันตกแห้งหลายยายเขามาเก็บเห็ดยามใดมันก็เปื่อยยายอันนี้เลยเขาสวยๆจ้ะมื้อนี้ ดอกหนึ่งจ้ะ แม่พี่น้อง หอยเดือเห็ดเพิ่นบ่จ้ะ ไข่โพนงามๆจ้ะพี่น้องไข่โพนเมื่อในปวกกินเพิ่นพี่น้องเห็นบ่นี่โอ้โอ้โอ้มุนเลยเนาะปวกกินเนาะจ้ะ ดอกนี้ยายสิปกไว้ ดอกยายปกไว้ว่านี่จ้ะ ไข่โพนงามๆ ตัวพ่อได้ยายก็สิเอาเด้อจ้ะนี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง สองจุ่มอยู่จอมโพนจ้ะ แต่ได้พอปก พออันเอายายก็เอาจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ไปชีจุ่มกับบานหนึ่งจ้ะ แต่ว่าบานและปิ่งแสบจ้ะเอาไว้ก็บ่ยั่งจ้ะพี่น้องก็ยายสิเอา สิเอาไว้แต่ดอกน้อยๆเพิ่นจ้ะพุ่น ดอกนี้ยายก็สิเอาคือกัน นี่จ้ะ เอาไปพอได้ปนเนาะจ้ะพี่น้อง เชื่อเพิ่นหลายๆจะเห็นบ่เนี่ย ยายก็สิบ่เอายายก็สิเลือกเอาละจ้ะ สองจูมจ้า จูมหนึ่งจ้ะสามจูมจ้ะ บ่จ้ะเพิ่นบางไข่โพนจ้ะ งามบ่จ้ะไปตับปิ่งป่นเสียบหน่อยปิ่งป่นเนาะจ้ะแซ่บๆเด้อจ้ะนี่ บ่แม่นข้าวดินเด้อจ้ะพี่น้องก็เมนมาถามว่าเฮ็ดข้าวดินบ่ยายบ่แม่นจ้ะ เป็นเห็ดโพนสมัยโบราณจ้ะการสมัยคนไทยเขาเอิ้นไข่โพนจ้ะ ป่นแซ่บมันหอมจ้ะมีชนิดหอมเด้อจ้ะ ตำแจ่วลวกผัก โอ้ยสุดยอดจ้ะ แซ่บสำหรับผู้มักล่ะคือว่าล่ะจ้ะแต่ว่ายายนี่แซ่บจ้ะ พี่น้องเอ้ยยายมาแล้ว เจอเห็ดละโงกแล้วพี่น้อง ไปจังได้ เห็นบ่จ้าเดี๋ยวยายจะเอามีดมาจิ้มบาดนี้ พี่น้องเอ้ยโอ้ยยายมาแล้วมวนเลยพี่น้อง อันเด้อโมนี่สิได้จักดอกจ้ะพี่น้องวะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ถึงสิดอกหน่อยก็มวนแน่นอนจ้านี่เบิ่งแน่ ได้พอแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงบ่ได้หลายใหญ่ก็มวนมึงจ้ามีแนวกินเพิ่นจ้ะพี่น้อง นี่จ้านี่นี่เอาคือเก่าละจ้ะ พอเพิ่นเป็นให้หนูเหลืองเนาะจ้ะ ย่าว่าแต่สิบ่ได้เฮ็ดไปแกงไปอันกินเนาะจ้ะมื้อนี้ บ่จ้ะยายหมานแล้ว เพิ่นก็ออกดำโพดแล้วพี่น้องฝนตกดีหลาย จักสิว่าจังไดเนาะจ้ะพี่น้อง หมอน้ำยายจ้ะ ถ้าไม่ใจดอกน้อยๆก็สิเอาบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ยายก็สิเอาแต่เอาตัวเอาได้เห็นบ่จ้ะนี่โอ้ เขาบ่เอากระบาลถิ่มเด้อจ้ะมื้ออื่นนี่เพราะว่าเพิ่นเป็นดอกบ่ใหญ่เนาะจ้ะนี่ โอ้จีมหยางเนาะจ้ะ ขอโทษอภัยเด้อจ้ะยายที่บ่ได้ตั้งกล้องเก็บให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ายายก็คือว่าล่ะ เฮ็ดคลิปก็ คือยายเห็นนั่นแหละเนาะจ้ะพี่น้อง มันจะออกออกแล้วเด้อจ้ะเฮ็ดละโงกฝนตกดีหลายเห็นบ่จ้ะนี่ ยายว่าเพิ่นออกรอบพระลานบ่จ้ะ ยายจะเอาให้เบิ่งเด้อจ้ะอยู่นี่ได้กำหนึ่งจ้ะเบิ่งตีละจ้ะนี่ รุดมือรุดไถเนาะจ้ะ เอาไว้เพิ่นกสิบานจ้ะเพิ่นเป็นให้ละโงกเหลืองจ้ะดอกนี้น้อยจ้ะ อยู่นี่ก็ได้กำหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องได้ทะลุนต่อจ้ะ มาให้ละโงกได้เกือบเช้าจูมเนี่ยโอ้เกือบได้เช้าไข่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ก็มาพอเฮ็ดรังแหล่เด้อจ้ะ เฮ็ดละโงกบ่จ้ะสออกต่อ แต่ว่าก็ เอาแน่นอนบ่ได้เนาะจ้ะมื้อนี้เกือบย้ายบ่มาแล้วเด้จ้ะ ย้ายแล้วมาตามหาไข่โพดแล้วมาตามมาเฮ็ดละโงกจ้ะ รังแหล่ก็บอกเป็นหนาจ้ะบ่ละดอกจ้ะห่มละดอกเนาะจ้ะ น้ำหาหยากหายกวนอันนั้นจ้ะพี่น้อง กำลังเพิ่งเพาะเพิ่งเลือดดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องเอ้ย เคยเพาะจักเถื่อจ้ะ โอ้ยพอเฮ็ดหนาขาวดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง <coughs> ขาวดินดอกหนึ่งจ้าหรือเฮ็ดหนาขาวจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็งามอยู่จ้ะ เฮ็ดเผิงจ้ะ แดงซ้ำจ้ะ ถ้าเพิ่นออกจะได้ดอกน้อยจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกโอ้ดอกนี้บ่ได้จ้ะเฮ็ดเสือเพิ่นน่าจ้ะ เอาดอกนี้จ้ะนี่จ้ะ ได้ก็บ่เข้าใจเพิ่นออกคือกันจักเพิ่นออกจังได รังแหล่จ้า งามอยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดชนิดนี้มันอัน ดอกหนาดีจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ มาจ้ะเนี่ย เราเปิดเบิ่งให้เพิ่นดูบ่แม่นจ้ะ ตามเอาน้ำยายอีกจ้ะดอกหนึ่งยายเลี้ยวเห็นจักแม่นบ่แม่น แม่นอยู่จ้ะนี่จ้ะ นี่สองดอกจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่ สี่ดอกอยู่ด้วยกันจ้ะ ได้จะเอามีดปาดเลยเลยเนาะจ้ะจะเก็บง่าย นี่จ้ะ จ้ะ หายากจ้ะพี่น้องก็จะได้เพิ่น งามอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ได้สี่ดอกจ้ะในนี้ มาน้ำยาอีกจ้า เขาไข่ชิ้นนิดนึงจ้าสีเขียวจ้าพี่น้อง ออกตามโพ่นคือกันเด้อจ้า อันล้างเขียวน่ะมันก็เป็นอีกชนิดหนึ่งจ้ะ แต่ไม่คนละอย่างจ้ะพี่น้อง เพิ่งดำดอกหนึ่งจ้ะงามจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ หาหยาแห้งจ้ะเฮ็ดชนิดนี้ เลี้ยวแล้วเลี้ยวอีกก็บ่เห็นเพิ่นได้จ้ะ กำลังได้สองดอกจ้ะ พอกอแดงดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ พออีกสองตูมสองดอกจ้ะ กะบ่แม่นบานจ้ะยังอันนี้อยู่จ้ะ ยังงามๆอยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะจุ่มหนึ่ง ขอเล่มขอไทยไปสิแล้วเนาะจ้ะ พอล้างแหล่อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้า ขอเล่มคอยไทยไปสิละจ้ะ หาใบก็บ่เห็นเพิ่น อย่าจมหนึ่งจ้ะนี่ งามอยู่จ้ะ อยู่นี่ได้สองบานกับจุ่มหนึ่งจ้ะ พอสองดำจ้ะ หาจนเมื่อยจ้ะ ดำดำนี่หาเบิ่งอย่างแห้งจ้ะพี่น้อง จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ เบิ่งยายจะเอาเบิ่งให้เบิ่งเฮ็ดไข่โพนเด้อจ้ะปลี ปลีปานนี้เนาะจ้ะจะเหลือตาคนแม่นบ่จ้ะ คันเพิ่นบ่หลีบ่เหลือตาคนเด้นี่ ไข่โพนจ้ะ คันบ่หลีบ่เห็นเหลือดีจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะ ไข่โพนจ้ะ งามอยู่จ้ะพี่น้อง ปวกดอกเดียวจ้ะ ตามมาน้ำยายจ้ะมาเอาไข่โพ่นจ้ะ ตัวใหญ่ปกไว้ว่านนี่นะจ้ะพี่น้องนี่ เหลือดอกเดียวจ้ะ อัน ตัวใดเป็นตาใหญ่ก็ปกไว้ตัวใดบ่เป็นตาใหญ่ก็เอาเพราะว่าอย่ามันเปื่อยเนาะจ้ะ ฝนมันตกแห้งจ้ะ นี่โพ่นใหญ่หาล่ะจ้ะแล้วยายหากระตามดินโพ่นจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เราตีนพระลานล่ะจ้า เอ็นหน้าขาวจ้ะ นี่จ้ะ พี่น้องว่าไข่เห็ดละโงกพอจะยายจะเอาให้เบิ่งเด้อจ้ะนี่เบิ่งก่อนจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดละโงกขาวจ้ะแม่นอยู่จ้ะ มีไข่เดียวตัวนี้บ่ ไข่หนึ่งจ้ะ ไข่หนึ่งจ้ะพี่น้อง ไข่น้อยๆ มันหลีไปเลยเห็นบ่ล่ะจ้ะกระบอกมันก็หลี คือบ่แม่นเด้อจ้ะนี่เป็นไข่เห็ดละงะ ไข่เห็ดละงะเด้อจ้ะพี่น้องนี่ มันแม่นไข่เห็ดละโงกเด้อจ้ะ ได้นะว่าไข่เห็ดละโงกยายมาบีเบิ่งเป็นไข่เห็ดละงะจ้ะ พอเพิ่งไข่สองดอกจ้ะพี่น้อง ขาเพิ่นจะงามงามจ้ะ ดอกนี้ยายก็สิปกไว้แวะมืออื่นเนาะจ้ะ นี่จ้ะดอกนึงจ้ะ งามเด้อจ้ะพี่น้อง พอจุ่มเดียวเท่านี้บ่พี่น้อง เป็นละโงกเหลืองจ้ะ พออีกไข่หนึ่งจ้ะ นี่ยายสิแกะให้เบิ่งเด้อจ้ะยายยังหยานเด้อจ้ะนะ ไข่เห็ดละโงกเด้อแต่แกะก็ถึกเลยจ้ะเห็ดละโงกเขาเป็นเห็ดละโงกเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เขาใหญ่ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง แม่งกินเพนแล้วเนาะจะออกบ่ไรก็ได้ นี่จ้ะ แล้วตะลุนต่อจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ มึงแน่พี่น้อง ไปตะมอนบ่จับปฏิทู ตาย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  ยายเอ็มบ่ได้ลงมาเมื่อวานเห็นเพิ่นลงมายายก็เลยบ่ลงมาจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมีดเพิ่นจ้ะพี่น้อง ยายมาละบาทนี่ ตายแต่ตายพวกไว้ก็พี่น้อง อยู่นี่ได้หาดอกเนาะจ้ะ หมอน้ำยายอีกจ้ะอยู่นี่สองดอก นี่จะสองดอกจ้ะ อีกดอกนึง เดี๋ยวเอาดอกนึงจ้ะพี่น้องโอ้ยยายม่วนละบาทนี่ ประเทศไทยเอ้ย ยายม่วนแล้ว นี่จ้ะ ตามเอาน้ำยาอีกจ้ะ จุ่มนึงจ้ะ อีกจุ่มนึงเด้อจ้ะ อีกดอกหนึ่งงามๆจ้ะพี่น้อง ยายเอ็มสรุปผลงานจ้ะ มื้อนี้มาสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง ยายเอ็มได้เป็นเฮ็ดผึ่ง เขาใหญ่เด้อจ้ะเดี๋ยวยายเอ็มจะเอาให้เบิ่งจ้ะอันก็มักยายเอ็มแต่ละมื้อเลยเว้นว่าสิไปหาคลิปให้หยังพี่น้องเบิ่ง ฝากส่องนี้หน่อยของยายเอ็มพาเลาะในเด้อจ้ะหมานจ้ะมื้อนี้หมานจ้ะ ในเสาร์วันจันทร์จ้ะ วันที่ยี่สิบสองเด้อจ้ะ ความหมานของยายจ้ะมื้อนี้เห็นบ่จ้ะนี่ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละจ้า